เป็นแล้วก็คือฮอด ท่านวันนี้รู้ท่านไปวัดนั่นบ่เห็นตอนไปบ่วันนี้ ท่านบอกไอ้ยามวันศีลนั่นละเห็นเราหรอก
ตัดผมทรงอะไรนี่ มีทรงให้ตัดไหม
โอ้ย
ต้องส่งต
บ่เอาบ่เอาส่งบักกัน
ตัดตัดรองทรงต่ำครับ
เอาส่งกันคนรวยคือจังบักหนึ่งมัน
ำเอ้ยเต็งหนึ่งตัด ตัดส่งคนรวย
ก่อนตัด
แต่ส่งใดส่งคนรวย
จังว่าบอกเขาล่ะ ตัดมาให้ยายเบิ่งดู ส่งคนรวยมันเป็นจังได
อ้วนตีนี่เด้พวกนี้โอ้ยเว้าบ่มีลงผู้ใดเลย
เว้าอย่างนั้นเนาะมันเนาะบ่เป็นสิ
ตีจนยอมเลย บอกอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดไปล้างมือแล้วเอาบ่เฮ็ดหยังเด้ ล้างมือแล้วเอามือเปื้อนๆมาตบใส่รถเฮาเป็นห้อยมืออยู่ เต็มรถหนึ่ง มันหายหลายก็ย้านพ่อมันว่าอั่นสร้างหลาน ตีมันรถมันวะเอ้า ถ้ากูให้กูก็ดีว่ากูสร้างหลานอยู่ ป่านนั้นมันก็มาได้ดีเด้ตื่นมากหมดเด้
อืม
มาจากโรงเรียน
นี่สิ
เล็กน้อยเด้
ก็มาโรงเรียนเนี่ย
เล็กน้อย มันก็เยอะมันก็เรื่องเนาะ
แต่ว่าตีมันเนาะมีแต่ให้เนาะ พรบ่ได้แล้วพรนำเอาบ่ได้ก่อน
ตัดนั่นรถมันบ่ตัดข้างรถมันบ่
โอ้ยตัดจบหล่นแล้ว
ลองหวีเบอร์อะไร
เบอร์สอง
ลองหวีเบอร์สองครับ ลองทรงต่ำ
ตัดง่ายดอกผมบ่หลาย ฮอดปีหน้าก็ย้านซ้ำเจ้าพู้นละ
ย่านอยู่
สิซื้อยาแนวใดมา ปลูกเขาคือว่าดีแท้
บ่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 ได้เรื่องดอกอันแพงๆที่โฆษณาเดี๋ยวนี้ก็เซาโฆษณาแล้ว
เออ
ตามสังขารเจ้าของอะไรจะไปฝืน
ว่า ว่าลูก
อยู่ได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะ
ลูกเอามาสาว่าซั่น ว่ามันลิงว่าซั่นมันเขาว่าเฮ็ดจังซี่แล้วว่า
เด็กน้อยเศร้ากว่าปีมันได้อยู่มันขึ้นอยู่ผู้เฒ่าแล้วสี่ห้าสิบไปไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดมันปล่อยมันเลยตามสังขาร สังขารไผสังขารมัน มันมาปลูกผมยังไงหกสิบเจ็ดสิบปียังสิมาปลูกผมมันสิมาเขินตายเพิ่นแล้วเซล ไปหาปลูกเสียเงินเสียทอง ปล่อยมันโลดธรรมชาติ
โนดอีเน็ตมันฮู้แล้วว่าข้าว
รู้แล้ว พ่อบอกเอา
ว่า
มาพ่อบอก
ว่าได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดเถียงนาอิหยังก็มันละต่อไฟมาให้สูบสูบน้ำมาให้ น้ำมันเข้าอยู่ในสาล่ะว่าสูบไว้เจ้าของอะไร ไปเอาน้ำน้ำอ้ายเออมันก็สูบรอดเลยเนาะ
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนหวีรองฟันเป็นเบอร์หนึ่งแล้วครับ แต่ละหวีก็เดินรอบเดินรอบ ให้มันรอบ อันนี้รอบที่สองก็เป็นหวีเบอร์หนึ่ง ตามผมยาวผมสั้นการใช้หวี ผมยาวมากก็ใช้หวีเบอร์สาม
ตามกับผมหนา
ผมหนาผมบางด้วย
ผมหนาผมบาง พิ
ตามด้วยผมหนาผมบางด้วย
พิจารณาเอาเป็นช่าง
อืม
ช่างพิจารณาเบิ่งผมเอา
คิดเอาว่าเขาจะเอาทรงไหนทรงอะไร จะออกมากน้อยเท่าไหร่ มันปรับได้ที่หวีรองฟัน นี่รอบที่สองเดินเรียบร้อยแล้ว เข้าเขาละ ตรงกลางก็บ่มีผม
มันรักหนีวะ ใส่หมวกลายเลยลักหนี
ตอนนี้ใช้ฟันแท้แล้วครับ แต่งขอบ แต่งมุม
สรุปแล้วว่าเดือนนั้น หงได้ไปนำอยู่บ่
บ่ได้บอกมันแล้วเฮาบอกแล้วเด้บอกเทื่อนึงแล้วเขาบ่ไปก็ไปแต่ซ้ำซุมเฮาไปนั่นล่ะ
บ่
ไปเท่านี้ล่ะ
ถ้าไปถ้าเขาถ้าไป มื้อแต่งค่อยบอกเขาใหม่ ยามแต่งก็จั่งค่อยนั่น เขาหาเงินก่อนแล้วก็ยามแต่งค่อย นั่นกัน ยามแต่งก็สิคันไปหลายคนก็สินั่นรถตู้ สองคัน
มันหลายก็ รถบัสไปแล้วรถอันนั่นไปแล้วมินิบัสบ่รถบัสไปเลยไป แล้วแต่คน
ว่าหัวมันจะไปอันนั่นยายอัน ยายอัน ยายดวง
เรื่องกับเดือนมีนานี่ตัว
อยู่ อืมวันที่แปดที่เก้าคือกันล่ะไปถึงเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเราก็ได้
บ่ไปก็บ่ไปก็บ่ไปเท่านั้นแหละบ่ไปแต่เรา
แล้วแต่เฮานี่ล่ะไปแต่คนซ้ำที่เฮาเว้ากันไว้นั่นล่ะ
นั่นแล้วเนาะ อืม
เพราะว่ารถเขาจองไว้ส่ำนั้นแล้วเด้
ไปอีกเลยเหมารถตื้มมันเลยไป
เพราะว่าอั่นแต่กี้เขาบอกว่าเบิ่งคนดูเป็นไดเอารถจักคันเนี่ยเฮาก็เบิ่งไว้แล้วว่า นี่เขาก็จองไว้แล้วคันเดียว
ตู้มันก็ได้สิบสี่พุ่นตัว
นั่งได้สิบคน
บ่
อืม
โอ้ยว่ามันปลากระป๋องเลยอัดไปหนึ่งมันก็
ได้น้อยแท้
ตัว
ว่า
ลำบากเฮาตัว
เบาะเบาะเบาะเขาอั่นเป็นเบาะเอนนอนได้เป็นเบาะอั่น
อืม อืมปรับ
อิหยังกันของอั่น
ก็ วี ไอพีพวกอัน
พี่พี่พี่เออ
ของรถตู้นั้นได้สิบสี่ที่นั่งพุ่นตัว
อันนี้ได้สิบ
สิบก็แต่ว่าน้อยรถน้อย
ก็บ่น้อยเดะเขาส่งรูปมาให้เบิ่งอยู่
นะก็รถบ่น้อยล่ะแต่ว่ามันเป็นรุ่น
เบาะเบาะเขามัน
อืม
บ่
บ่
ยาวมัน
บ่
บ่เขา
ใหญ่
น้อย
ปรับมันเฉพาะ
มันเป็นบ่น้อย
รถใหญ่ล่ะแต่ว่าพอปรับเฉพาะ
แต่เก่ามันเต็มที่มันน่ะสิบสี่ มันเลยเปลี่ยนขายรถน่ะ
มันตีงคิงบ่ได้เลยสิบสี่คน
รถตู้สิบสี่ พอดี
ไปซ้ำเฮานี่ล่ะสิบเอ็ด
ทำอะไรคะ
สิบเอ็ดสิบสองคนแล้ว
ย่อม
ย้อมผม
อ่าตัวคันมาตัดผมสิมีคนมานำก้นรถว่ะ
อืม
ย้อมย้อมสีหยังยาย
เลือกมึง
ว่า สีเก่าบ่ว่ามึงสิเอาแดงกว่าเก่าว่า
สี สีหยังล่ะสีเก่า
สีแดงสีน้ำเงินสีส้มสีเหลือง
ย้อมย้อมคือจั่งบักอั่นปตท.ไปยัง ตีแต่ละเทื่อนี่สีผมบ่บ่ซ้ำจักเที่ย
ลอยเข้ามาได้นี่จะได้เฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ดเปียกซะอีก